สวัสดีครับ ผมนายอธิโชคจันแจ้งนะครับ หรือครูแมนนะครับ ครูประจำสาขาวิชาการบัญชีครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐพล ทูปคำนะครับผมชื่อเล่นคิวจากสาขาวิชาการบัญชีครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญดา ชะเอม ชื่อเล่นชื่อเจย จากสาขาวิชาการบัญชีค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะสอบถามนะครับทั้งสองคนเอาไว้ว่า ตอนเรียนสายบัญชีเนี่ยทำไมถึงสนใจมาทำสิ่งประดิษฐ์ครับ
ผมคิดว่าเป็นความชอบด้วยครับผมแล้วก็คุณครูของเราเนี่ยจะบอกอยู่เสมอนะครับผมว่าไม่ว่าจะเรียนสายไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถที่จะคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ๆได้ครับผมเพราะว่าการศึกษาในอาชีวะเราตอนนี้เนี่ยเปิดกว้างมากๆครับผมแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะปิดกั้นความคิดของผู้เรียนเลย
ตอนแรกเนี่ยคิดว่ายากไหมครับที่ไม่ใช่สายช่างแต่ต้องมาสร้างนวัตกรรม
สำหรับผมคิดว่าไม่ยากนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเทคโนโลยี AI ใหม่ๆเข้ามาช่วยมากเลยครับผมทำให้การสร้างนวัตกรรมเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากครับผมและที่สำคัญเลยเนี่ยเราไม่ได้ทำตามลำพังครับผมเรามีเพื่อนๆและครูที่เป็นที่ปรึกษาของเรานะครับผมช่วยกันสร้างผลงานใหม่ๆครับ
ครับ ก็พวกเราเนี่ยได้ใช้ความรู้จากสายบัญชีนะครับมาช่วยคิดหรือจัดการผลงานอย่างไรบ้างครับ
พวกเรานำความรู้จากรายวิชาโครงงานด้านบัญชีในงานวิจัย 5 บทมาช่วยแก้ไขปัญหาของคนในชุมชนค่ะ ช่วยให้คนในชุมชนได้รู้จักบริหารต้นทุนและควบคุมต้นทุนค่ะ เป็นการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
อะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราคิดว่าเราก็ทำได้ครับ
จุดเปลี่ยนก็คือการได้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ร่วมกับเพื่อนๆ และคุณครู มาเป็นความสนุกที่ได้ศึกษาสิ่งต่างๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ได้ทำกิจกรรมร่วมกัน นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เราเชื่อว่าเราก็ทำได้
ผลงานนี้นะครับช่วยสังคมในด้านไหนได้บ้างครับ
ช่วยในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีการเกษตรของคนในชุมชนครับผมให้มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยราคาประหยัดช่วยในการแปรรูปสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนครับผม
และยังช่วยในเรื่องการบูรณาการความรู้เกี่ยวกับบัญชีต้นทุนเข้าไปด้วยค่ะ ทุกคนจะมีความรู้และบริหารจัดการต้นทุน ให้เกิดประโยชน์และคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
อยากจะฝากอะไรนะครับถึงเพื่อนๆนะครับที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนที่เก่งเทคนิคครับ
ถึงพวกเราไม่ใช่เด็กที่เก่งเทคนิคนะครับผมแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้ครับผม
ใช่ค่ะ เหมือนนวัตกรรมที่พวกเราทำ อย่าหยุดที่จะเรียนรู้และสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ไปพร้อมกับพวกเรานะคะ
ในฐานะครูเนี่ยเห็นอะไรในตัวนักเรียนที่หลายคนมองข้ามบ้างครับ
สำหรับผมนะครับผมคิดว่าผมเห็นศักยภาพในตัวของนักเรียนครับแล้วก็มีความเชื่อที่ว่าพวกเขาเนี่ยสามารถทำได้ครับ
อืม
เด็กบัญชีมาทำสิ่งประดิษฐ์ครูรู้สึกยังไงคะ
สำหรับผมนะครับผมรู้สึกดีใจมากๆครับเพราะว่าเด็กบัญชีส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะถูกคาดหวังให้อยู่แค่กับตัวเลขนะครับหรืองานทางด้านเอกสารแต่พอเห็นนักเรียนนะครับได้ลุกขึ้นมาทำสิ่งประดิษฐ์แล้วเนี่ยมาแสดงถึงความกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะออกไปนอกกรอบนะครับซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นมากๆนะครับสำหรับเด็กในยุคปัจจุบันในฐานะครูก็รู้สึกว่านักเรียนนะครับมีความสามารถที่ไม่จำกัดและไม่จำกัดตัวเองแค่ในกรอบของสาขาวิชาครับ
กระบวนการพัฒนานวัตกรรมแบบข้ามสาขาแบบเนี้ยมันมีคุณค่ายังไงครับ
กระบวนการพัฒนานวัตกรรมนะครับแบบข้ามสาขานี้นะครับมันมีคุณค่าตรงที่ว่านะครับมันเป็นกระบวนการที่ช่วยพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้านนะครับในการต่อยอดของความคิดนะครับจากความคิดรูปแบบเดิมนะครับสู่ความคิดรูปแบบใหม่ๆ และก็มีการบูรณาการข้ามสาขาวิชากันนะครับซึ่งเด็กๆนะครับก็จะได้สร้างองค์ความรู้เหล่านั้นด้วยตนเอง และก็เกิดการผสมผสานองค์ความรู้จนเกิดเป็นนวัตกรรมที่มีคุณค่าขึ้นมาครับ
สิ่งสำคัญของความรู้สายช่างคืออะไรคะสำหรับการสร้างนวัตกรรม
ความรู้ทางด้านเทคนิคนะครับเป็นพื้นฐานที่สำคัญก็จริงนะครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่านะครับก็คือทัศนคติความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ความเข้าใจผู้ใช้ เพราะนวัตกรรมนะครับไม่ได้เกิดจากการแค่ทำได้นะครับแต่เกิดจากการเข้าใจว่าคนต้องการอะไรนะครับแล้วจะทำให้ชีวิตของเขานะครับดีขึ้นได้ยังไงด้วยครับ
แล้วคุณครูมีมุมมองต่อคำว่าอาชีวะสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมยังไงครับ
ครับอาชีวะนะครับไม่ใช่แค่สายช่างนะครับแต่คือสายที่สร้างคุณค่านะครับนวัตกรรมไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่นะครับแต่อยู่ที่การตอบโจทย์นะครับนักเรียนอาชีวะนะครับมีความสามารถลงมือได้จริง จึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้จริง เมื่อผสานทักษะนะครับบวกใจที่อยากจะช่วยเหลือแล้วนะครับก็จะเกิดเป็นนวัตกรรมเพื่อสังคมได้ครับ วันนี้นะครับพวกเราจะมานำเสนอนะครับ2สุดยอดนวัตกรรมนะครับตัวแรกนะครับคือ XX UV Light Filter 5 in 1 กับตัวที่ 2 ครับ Pick Up Outfit Recycle
จาก
วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ